โอ้เกมสุดท้ายของกลุ่มนี้นะฮะดูเหมือนว่าจะง่ายครับโปรตุเกสเจอกับจอร์เจียจอร์เจียนี่เป็นน้องใหม่ก็ต้องชื่นชมนะครับที่แบ่งแต้มจากเช็คได้วันนั้นเสมอกันไปนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็โดนตุรกียิงมาสามลูก เกมคู่นี้นะครับโปรตุเกสสองนัดหกแต้มเข้ารอบไปแล้วแต่เขาต้องการเป็นที่หนึ่งของกลุ่มเพื่อความง่ายในรอบสิบหกทีมจอร์เจียต้องสู้ครับ ไม่ใช่หลังพิงฝานะครับวันนี้ต้องเดินหน้าสู้นะครับเสมอนี่ตกรอบนะครับต้องชนะโปรตุเกสอย่างเดียวฉะนั้นเกมจะเปิดโปรตุเกสแม้ว่าจะนะฮะมีการ rotation ผู้เล่นหลายคนแต่ยังไงก็ยังดูดีกว่าในสถานการณ์ที่จอร์เจียจะเข้าแลกกับโปรตุเกสน่าจะโดนนะครับน่าจะตกรอบไปอีกหนึ่งทีมโปรตุเกสน่าจะชนะสบาย สองศูนย์ ครับ
สนับสนุนโดยไทยวัสดุศูนย์รวมสินค้าบ้านของคนไทย ครบเรื่องบ้านถูกและดีต้องที่ไทยวัสดุ